กล้วยหักมุก ทำอะไรอร่อยบ้างพ่อบ้านมี 2 วิธีมาแนะนำครับ นี่คือวิธีที่ 1 ที่พ่อบ้านจะแนะนำให้ทำแล้วก็อร่อยมาก แล้วก็นี่คือวิธีที่ 2 อันนี้ก็อร่อยเช่นเดียวกัน ส่วนวิธีทำเป็นอย่างไรมาดูครับ นี่คือกล้วยหักมุกพ่อบ้านได้มาแล้วก็ค่อนข้างจะงอมแล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะตัดออกเป็นลูกๆ แล้วก็นำไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันครับ แบบนี้ก็ตัดหัวตัดท้าย ใครจะกรีดกล้วยตรงกลางก็ได้นะครับ ให้เขาแตกตามเส้นที่เราต้องการ แต่พ่อบ้านจะใส่ไปทั้งลูกแบบนี้ให้เขาแตกเขาเอง ใช้อุณหภูมิ 180 องศา ใช้เวลา 15 นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วเปิดออกดูครับ กล้วยหักมุกเขาก็จะพองแล้วก็แตกออกมาแบบนี้ เราก็จะทาเนยไว้ที่ตัวกล้วยนิดหน่อย เพิ่มความหอมแล้วก็โรยเกลือ เพื่อให้มีรสเค็มๆมันๆแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้อุณหภูมิเท่าเดิม 180 องศา แล้วก็เวลา 5 นาที เมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะได้กล้วยหักมุกย่างเนยแบบนี้เลย กลิ่นก็จะหอมๆ จะออกมันๆเค็มๆ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนครับ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีที่ 2 ครับ เราจะทำเหมือนสังขยาครับ ใส่ไข่ไก่ 2 ฟอง ไข่เป็ด 1 ฟอง ใส่เนย ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลลงไป ตีให้เข้ากันก่อนในส่วนนี้ครับ จากนั้นเราก็จะเติมกะทิลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราไปเตรียมกล้วยครับ ปอกเปลือกออกแบบนี้ครับ นี่ ข้างในเขาก็จะเหลืองสวยมากเลยนะครับ กล้วยเนี่ยขนาดงอมแล้ว เนื้อกล้วยก็ยังหนึบหนับอยู่นะครับ เนื้อกล้วยเขาไม่เละเลยสำหรับกล้วยหักมุก ถ้าห่ามๆอยู่ก็เอาไปทอดครับทำกล้วยฉาบอร่อยมาก พอเราหั่นเสร็จแล้วก็ใส่ในถ้วยฟอยล์ครับ จากนั้นเราก็แยกเขาให้เป็นสลับฟันปลาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยสังขยาลงไปครับ นี่ครับ จะเป็นสังขยากล้วยหักมุก เสร็จแล้วก็นำเขาอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน เราตั้งอุณหภูมิที่ 140 องศา ใช้เวลา 20 นาทีครับ แล้วก็คอยเปิดดูนะครับ เพราะความร้อนแต่ละเครื่องจะไม่เท่ากัน ของพ่อบ้านเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย นี่คือกล้วยหักมุก 2 แบบที่เราทำทานเอง ก็จะเป็นกล้วยหักมุกย่างครับ นี่กลิ่นหอมๆ ออกมันๆเค็มๆ หวานกล้วยนิดๆครับ ได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวมาลองชิมดูครับ เนื้อกล้วยก็จะเหลืองสวยมากเลยนะครับ เนื้อจะหนึบๆ หอมๆ มันๆ เค็มๆ ส่วนสังขยากล้วยหักมุก จะออกเป็นแบบนี้ครับ นี่ข้างหน้าไม่เกรียม ข้างในสุก หอมอร่อย มีความหวานกว่าเมนูเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะหอมหวานกว่าย่างเฉยๆ ก็ได้ความหนึบหนับ ลองไปทำดูครับ ใครมีวิธีอื่นๆ ที่จะทำกล้วยหักมุกให้อร่อย ก็ลองทำดูได้ครับ เพราะบ้านแนะนำ2วิธีนี้อร่อยมาก ลองทำดูนะครับ